สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ด่วนพรีเมียร์ลีกโดนกระแสเร่งรัดให้ตัดสินคดีของแมนซิตี้ที่ละเมิดกฎการเงิน PFF หลังถ้าหากมีการตัดสินเกิดขึ้นแมนซิตี้มีโอกาสตกชั้นสูงมาก ริชาร์ด มาสเตอร์นะครับ CEO ของพรีเมียร์ลีกได้ถูกคีธไวเน็ตอดีต CEO ของเอเวอร์ตันเรียกร้องให้เร่งรัดตัดสินคดี การทำผิดกฎการเงิน FFP ของแมนซิตี้ แมนซิตี้ถูกตั้งข้อหาในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2023 ด้วยความผิดข้อหาละเมิดกฎ FFP ของพรีเมียร์ลีกมากกว่า 100 ครั้ง โดยย้อนหลังไปถึงปี 2009 สโมสรอาจโดนหักคะแนนหรือแม้แต่กระทั่งถูกปรับตกชั้นหากมีความผิด แต่แมนซิตี้ก็ปฏิเสธข้อกล่าวหาอย่างแข็งขันทุกอย่าง และยืนยันว่าจะขอต่อสู้คดี เพื่อกระบวนการพิจารณาคดีก็ยังไม่ชัดเจนว่าจะใช้เวลานานสักแค่ไหน โดยมีการคาดการณ์ว่าอาจจะมีการตัดสินคดีของแมนซิตี้มันน่าจะกินเวลากว่าทศวรรษ แม้เผชิญคดีฟ้องร้องแต่แมนซิตี้ก็ยังสามารถคว้าแชมป์ ในฤดูกาลที่แล้วได้ แล้วก็ยังคงลอยนวลอยู่ในพรีเมียร์ลีก โดย การเติบโตของแมนซิตี้ในฤดูกาลที่แล้ว โดยการคว้าแชมป์ได้ทั้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษคว้าแชมป์เอฟเอคัพและคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สำหรับคนที่วิจารณ์สโมสรแห่งนี้ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากเจ้าของทีมซิสมันซูนเจ้าของทีมแมนซิตี้ผู้มั่งคั่งมหาศาล คดีที่พรีเมียร์ลีกตั้งข้อหาถือว่าเป็นเงื่อนงำต่อความสำเร็จของพวกเขา แมนเชสเตอร์ถูกจับตามองมากขึ้นในการนี้โดยเอเวอร์ตันและล่าสุดเป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์ที่ถูกหักคะแนนจากการละเมิดกฎการเงิน FFP เมื่อถูกถามว่าต่อความสำเร็จอีกครั้งของแมนซิตี้ในขณะที่พวกเขาก็ยังมีคดีที่ค้างอยู่ จะส่งผลเสียต่อวงการฟุตบอลลีกยุโรปหรือไม่ ทางด้านของ ริชาร์ด มาสเตอร์ CEO ของพรีเมียร์ลีกก็ออกมาตอบว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของหน่วยงานฟุตบอลที่จะเริ่มเลือกปฏิบัติว่าใครควรเป็นแชมป์ลีก ประเด็นสำคัญก็คือคุณมีความตื่นเต้นจนถึงวันสุดท้ายใครจะรู้ว่าเราจะอยู่ตรงไหนวันที่ 19 พฤษภาคม มาสเตอร์กล่าวเสริมว่าแน่นอนว่าเราไม่สามารถแสดงความเห็นเกี่ยวกับคดีนี้ได้วันที่ได้ถูกกำหนดเอาไว้แล้วและคดีจะคลี่คลายในอนาคตอันใกล้ผมไม่สามารถแสดงความคิดเห็นใดๆเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ นี่คือคำกล่าวของริชาร์ด มาสเตอร์ CEO พรีเมียร์ลีกพูดเป็นเงื่อนงำหลังจากนั้นนะครับทางด้านของคีธไวเน็ตซึ่งเป็นอดีต CEO ของเอเวอร์ตันไม่ทนนะฮะ ออกมากล่าวใส่ริชาร์ด มาสเตอร์ว่าไม่โปร่งใสตลอดกระบวนการนี้เลยดูเหมือนว่าเป็นกฎหมายคนละแบบสำหรับทีมใหญ่กับทีมเล็ก ในการพูดคุยในรายการฟุตบอลอินไซเดอร์ทางด้านคีธไวเน็ตกล่าวว่าจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้พูดอะไรมากกว่าเดิม ไม่ได้บอกกรอบเวลาหรือวันใดๆซึ่งมันยิ่งเพิ่มความไม่โปร่งใสมากขึ้น ผมเข้าใจว่ามันเป็นคดีที่ซับซ้อนแต่เมื่อมันเหมาะเจาะกับพวกเขาพวกเขาก็สามารถเร่งรัดให้คดีของเอเวอร์ตันและฟอเรสต์ทำไมถึงตัดสินได้เร็วขนาดนั้นพวกเขาควรที่จะเร่งรัดคดีของแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยสิมาสเตอร์ไม่โปร่งใสตลอดกระบวนการนี้สำหรับแมนซิตี้ดูว่ามันจะเป็นกฎหมายคนละแบบสำหรับทีมใหญ่กับทีมเล็ก ส่วนทางด้านของพีซโอรุกนะครับพิธีกรจากฟุตบอลอินไซเดอร์ก็กล่าวถึงบทลงโทษที่อาจจะเกิดขึ้นหากพบว่าแมนซิตี้ละเมิดกฎโดยเขาแสดงความคิดเห็นว่าแมนซิตี้ไม่น่าจะตกชั้นไปอยู่ในลีกทูแต่พวกเขาอาจจะถูกไปเล่นในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพแทนเนื่องจากปัญหาความซื่อสัตย์ของลีกหลังจากถูกตั้งข้อหาถึง115ข้อนะฮะ ก็ยังคงรอการตัดสินอยู่นะฮะ แต่เอเวอร์ตันและฟอเรสต์โดนตัดสินไปแล้ว เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับสโมสรจากซาอุดิอาระเบียจะทาบทามโมซาลาห์อีกครั้ง เฉพาะในช่วงซัมเมอร์นี้เท่านั้นนะฮะหากเขายืนกรานว่าต้องการย้ายไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบีย แหล่งข่าวจากสกายสปอร์ตนะฮะ รายงานมาว่าสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียพยายามคว้าตัวโมซาลาห์กองหน้าของลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ เฉพาะในกรณีที่เขายืนกรานว่าต้องการย้ายไปเล่นที่นั่นเท่านั้น ซาลาห์ตกเป็นข่าวลือว่าได้รับข้อเสนอเงินมหาศาลจากสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียซึ่งอาจทำให้เขาเป็นนักเตะที่รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดในโลกได้อย่างไรก็ตามรายงานระบุว่าซาลาห์ยังไม่ได้ตัดสินใจอนาคตของเขาและเขายังคงมุ่งมั่นกับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้สโมสรลีกซาอุดิอาระเบียพยายามดึงดูดนักเตะชั้นนำด้วยค่าเหนื่อยมหาศาลในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาพวกเขาเพิ่งคว้าตัวคริสเตียโนโรนัลโดกองหน้าของแมนยูไปร่วมทีม ด้วยค่าธรรมเนียมการย้ายทีม 20 ล้านปอนด์อย่างไรก็ตามยังต้องรอดูว่าซาลาห์จะตัดสินใจอย่างไรซาลาห์มีความสุขกับชีวิตที่ลิเวอร์พูลและเขาก็ประสบความสำเร็จอย่างมากกับสโมสรเขาคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและคาราคัพ FA คัพกับสโมสรโลกกับลิเวอร์พูล ด่วนคอสตาสมิกาเสี่ยงถูกปล่อยตัวพ้นสังกัดในช่วงซัมเมอร์แม้เพิ่งเซ็นสัญญาฉบับใหม่ไปเมื่อเดือนกันยายน รายงานจากเอียนดอยนะฮะนักข่าวของเมลสปอร์ตระบุว่าคอสตาสมิกาแบ็กซ้ายชาวกรีกของลิเวอร์พูลเสี่ยงที่จะถูกปล่อยออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์ สมิการนะครับย้ายมาจากโอลิมเปียกอสด้วยค่าตัวแค่ 11.75 ล้านปอนด์เมื่อปี 2020 แต่โอกาสลงเล่นของเขายังจำกัดจำเคียเนื่องจากต้องแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงกับแอนดี้โรเบอร์สันแบ็กซ้ายตัวจริงของทีมฤดูกาล 2003-2004 สมิการลงเล่นเพียงในศึกพรีเมียร์ลีก 7 เกมนะฮะสถานการณ์ของสมิการยิ่งแย่ลงไปอีกนะครับเมื่อเขามีอาการบาดเจ็บนะครับและก็การกลับมาของทางด้าน แอนดี้โรเบอร์สันทำให้เขาถูกดองยาวไม่ได้ถูกส่งลงสนาม ด้วยเหตุผลนี้จึงมีโอกาสสูงเลยครับที่สมิการจะถูกปล่อยตัวออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับ ด่วนมีรายงานว่าไบเยิร์นมิวนิกได้สอบถามความเป็นไปได้ในการดึงตัวเวอร์กิล ฟานไดค์มาร่วมทีมแต่ขณะเดียวกันกองหลังกัปตันทีมลิเวอร์พูลก็ได้รับข้อเสนอสุดพิเศษจากสโมสรอื่นอีกด้วย ซัมเมอร์แสนอันวุ่นวายที่แอนฟิลด์อาจจะส่งผลกระทบมากกว่าแค่การย้ายออกไปของเจอร์เก้นคล็อปเท่านั้น เพราะลูกศิษย์คนโปรดของเจอร์เก้นคล็อปอาจจะเดินตามรอยออกจากเมอร์ซีไซด์เช่นกัน ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลประกาศในเดือนมกราคมนะครับว่าฤดูกาลนี้จะเป็นฤดูกาลสุดท้ายของเขาโดยมีการคาดการณ์อยู่เสมอว่าเหล่าบรรดาดาวเด่นของเจอร์เก้นคล็อปบางคนอาจจะย้ายออกจากตามเจอร์เก้นคล็อปไปโดยเฉพาะโมฮาเหม็ดซาลาห์ที่ดูเหมือนเป็นคนที่น่าจะย้ายออกไปมากที่สุดโดยที่ลีกซาอุดิอาระเบียยังคงพยายามดึงตัวซูเปอร์สตาร์ทีมชาติอียิปต์รายนี้ออกไป แต่การย้ายทีมอย่างกระทันหันของฟันไดก็อาจจะเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันนะครับเมื่อมีรายงานล่าสุดว่ามีโบรุสเซียดอร์ทมุนด์กำลังจับตามองการย้ายทีมอันน่าช็อกของกัปตันทีมลิเวอร์พูลรายนี้ ผู้ซึ่งคว้าแชมป์ไปแล้ว8รายการที่แอนฟิลด์ ต่อมาก็มีการคาดการณ์ว่าอาร์เน่ สล็อตนายใหญ่คนใหม่จะมุ่งมั่นที่จะมอบสัญญาชุมใหม่ให้กับฟันไดด้วยแต่เรื่องอาจจะไม่หยุดยั้งแค่สโมสรอื่น จากการมาตามไล่ล่าตัวฟันไดและล่าสุดเป็นไบเยิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่ศึกบุนเดสลีกาเยอรมันอีกทีมก็เข้าร่วมวงไล่ล่าลายเซ็นเวอร์กิล ฟันไดเช่นเดียวกัน รายงานจากสปอร์ตโซนระบุว่าไบเยิร์นได้ยื่นข้อเสนอเพื่อสอบถามความเป็นไปได้ในการดึงตัวเวอร์กิล ฟันไดแต่ยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับฟันได อย่างไรก็ตามหากพวกเขาเดินหน้าคว้าตัวฟันไดจริงๆมันก็จะเดินตามรอยเท้าที่พวกเขาเคยทำมานั่นก็คือการเข้ามายื่นซื้อนักเตะของลิเวอร์พูลเช่นซาดิโอ มาเน่เคยไปร่วมทีมไบเยิร์นมิวนิกมาแล้ว แม้ว่าไบเยิร์นมิวนิกจะมองว่า เวอร์กิล ฟันไดนะครับจะเป็นนักเตะที่อายุ 30 ปีแล้วแต่ว่าฟันไดนั้นเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์ค่อนข้างสูงและสภาพร่างกายก็ยังคงดีอยู่ไบเยิร์นมิวนิกนะครับยังชื่นชอบเวอร์กิล ฟันไดถึงแม้ว่าจะอายุมากแล้วก็ตามในวัย 30 อัพ แต่ประสบการณ์ของเวอร์กิล ฟันไดนั้นล้นหลามและสภาพร่างกายยังสามารถเล่นในลีกสูงสุดได้อีกอยู่หลายปี โดยฟานไดค์จะได้รับข้อเสนอสุดพิเศษแน่นอนนะครับนั่นก็คือค่าเหนื่อยก้อนโตที่จะทำให้เขาอาจเปลี่ยนใจได้ อันนี้ก็ต้องมารอติดตามชมกันนะครับว่าเวอร์กิล ฟานไดค์จะทำอย่างไรหลังจบฤดูกาลนี้แต่มีโอกาสที่เวอร์กิล ฟานไดค์จะต่อสัญญาใหม่กับลิเวอร์พูลอีกไปด้วยเพราะเนื่องจากกุนซืออาร์เน่ สล็อตนะครับเป็นคนบ้านเดียวกันกับเวอร์กิล ฟานไดค์นั่นเอง ส่วนรายงานก็มีการคาดการณ์ว่าฟานไดค์จะได้รับข้อเสนอสุดบ้าคลั่งจากลีกซาอุดิอาระเบียด้วยในการยื่นเข้ามาเพื่อให้ตัวของเวอร์กิล ฟานไดค์ไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบียที่นั่น ก็ต้องรอดูติดตามชมกันนะครับหลังจบฤดูกาลนี้ว่าจะย้ายทีมหรือไม่ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับบ๊อบบี้คลาร์กนะครับโพสต์อินสตาแกรมเปิดเผยเขาได้รับบาดเจ็บจนต้องปิดฉากซีซั่นก่อนกำหนด มุ่งมั่นฟื้นฟูสภาพร่างกายกลับมาพร้อมลุยฤดูกาลใหม่ บ๊อบบี้คลาร์กนะครับกองกลางดาวรุ่งของลิเวอร์พูลโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวแจ้งข่าวร้ายว่าได้รับบาดเจ็บจนต้องปิดฉากซีซั่นก่อนกำหนด น่าเสียดายที่ฤดูกาลนี้ของผมต้องจบลงก่อนกำหนดเพราะผมได้รับบาดเจ็บถึงเวลาแล้วที่ผมจะไปโฟกัสที่การฟื้นฟูสภาพร่างกายให้พร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่ คลาร์กโพสต์ ดาวรุ่งวัย 19 ปีลงเล่นให้กับทีมชุดเยาวชนของลิเวอร์พูลไป 2 นัดยิงได้ 1 ลูกก่อนก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่แล้วก็ได้รับการลงสนามในฤดูกาลนี้นะฮะ โดยเจ้าตัวโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวล่าสุดนะครับว่าบาดเจ็บปิดเทอมแล้วเราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับลิเวอร์พูลจ้องคว้าปาโซร่วมทัพแต่เล็งปล่อยยืมตัวให้กับแฟรงก์เฟิร์ตยืมตัวต่อไป1ฤดูกาลเพื่อพัฒนาฝีเท้า แหล่งข่าวจากบิลนะฮะรายงานมาว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจในตัวของวิลเลียมปาโซกองหลังดาวรุ่งของไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตและมีความเป็นไปได้สูงที่จะดึงตัวมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตามแผนของหงส์แดงก็คือการปล่อยยืมตัวปาโซให้กับไปเล่นกับแฟรงก์เฟิร์ตยืมตัวหรือเล่นอยู่ที่นั่นต่ออีก1ฤดูกาลเพื่อต่อยอดประสบการณ์และพัฒนาฝีเท้าให้ได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องแฟรงก์เฟิร์ตเองก็พร้อมที่จะปล่อยปาโซในราคาประมาณ 50-60 ล้านปอนด์นะฮะ เราปิดท้ายกันที่ใจมาแล้วนะครับข้างดีกรีแชมป์พร้อมย้ายซบลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ พร้อมเปิดเผยว่าเจรจากันแล้ว ลิเวอร์พูลมีลุ้นได้แข้งดีกรีแชมป์เสริมทัพในช่วงซัมเมอร์เผยเจ้าตัวอยากร่วมงานและมีการเจรจากันแล้วด้วย วันที่ 1 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับเดอะเทเลกราฟสื่อชื่อดังของฮอลแลนด์รายงานมาว่าลิเวอร์พูลมีลุ้นสูงในการคว้าตัวดาวิดฮันสโคกองหลังทีมชาติสโลวาเกียจากเฟเยนูร์ดรอตเทอร์ดัมมาเสริมทัพในตลาดนักเตะซัมเมอร์แหล่งข่าวระบุว่าลิเวอร์พูลสนใจดาวิดฮันสโคในวัย 26 ปี มาตั้งแต่ตลาดนักเตะฤดูหนาวและได้พูดคุยเจรจากับตัวแทนของนักเตะมาแล้วเมื่อเดือนมกราคมขณะที่เจ้าตัวก็คลั่งไคล้หงส์แดงตั้งแต่อายุน้อยๆโดยเป็นแฟนบอลตัวยงอีกด้วย นอกจากนี้แล้วนะครับอาร์เน่ สล็อตกุนซือเฟเยนูร์ดก็เตรียมย้ายเข้ามาคุมทีมลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าหลังมีรายงานว่าบรรลุข้อตกลงกันเรียบร้อยแล้วกับลิเวอร์พูลทำให้เดวิดอันสโคพร้อมย้ายตามมาร่วมงานด้วยที่ลิเวอร์พูลขณะที่เฟเยนูร์ดเองก็ต้องการค่าตัว 38.5 ล้านปอนด์หรือ 1,771 ล้านบาท โดยสำหรับเดวิสอันสโคนะครับเป็นปราการหลังที่ถนัดเท้าซ้ายตามที่ลิเวอร์พูลกำลังต้องการอยู่พอดิบพอดี และเป็นตัวหลักของอาร์เน่สล็อตภายในทีมเฟเยนูร์ดชุดแชมป์เอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์เมื่อฤดูกาลที่แล้วนี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ 2 พฤษภาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ